ชัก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 เป็นเสียงที่เคยได้ยิน และเป็นเสียงในอดีตกาล พอรู้สึกไปแบบนั้น ผมก็ได้เปิดตา และเข้าสู่ฝันที่คุ้นเคย
มิจิโกะ
มิจิโกะ แต่ผมก็ไม่เห็นเธออีกแล้ว มิจิโกะปกติจะนั่งอยู่ตรงนี้นะฝั่งตรงข้าม
どこだ、ミチコ。
มิจิโกะหายไปไหนนะ ผมลุกขึ้นมาแล้วก็รู้สึกตัวทันที ทันทีที่ผมได้เข้าสถานี รถไฟขบวนนี้ก็มาถึงจุดสถานีสุดท้ายแล้ว
そうだったな。
นั่นสินะ ฮาจิโรคุกับผม มาถึงเรียบร้อยแล้ว พวกเราผ่านไปได้แล้ว ผ่านสะพานแห่งนั้นด้วยกัน
ならば、ミチコは。
ถ้าอย่างนั้น มิจิโกะก็ ผมมองไปรอบๆขบวนโดยสาร แล้วผมก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรอีกแล้ว นี่คงเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะได้เห็นที่นี่ พอคิดถึงแบบนั้น มันก็รู้สึกปวดใจแบบแปลกๆ
牢獄を出ていくときに、あるいはこんな気持ちになるものかもな。
นี่สินะ ความรู้สึกที่ได้ออกจากคุกนะ ผมรู้สึกว่าตัวเองได้อยู่ในคุกมาโดยตลอด อยู่ในพื้นที่ที่ถูกทิ้งไว้จากโลกทั้งใบ แต่ว่าอย่างน้อยผมก็ได้ห่างไกลจากความจริงและได้ถูกปกป้องด้วยสิ่งนั้นมาตลอด ผมเองก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ในโลกภายนอกได้อีก
ミチコは先に出て行ったのだ。
มิจิโกะคงไปก่อนแล้วสินะ ประตูสู่ขบวนโดยสารเปิดกว้าง ณ ตรงนั้นก็มีแสงสีขาวขนาดใหญ่ หลังจากที่มาถึงสถานีสุดท้าย มิจิโกะก็คงจะอยู่กับพ่อกับแม่แล้ว
相鉄様。
ท่านโซเทสึคะ เสียงอันแสนนุ่มนวล แต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใคร ผมรู้สึกว่ามือนั้นก็ได้มาเขย่าตัวผมไว้
うん。
ผมตื่นอีกครั้ง นี่เป็นความฝันที่มักจะตื่นกันแล้วมาพบเห็นทันที แต่ตอนนี้ผมก็ได้ตื่นจากมันเรียบร้อยแล้ว
相鉄様。
ท่านโซเทสึคะ เสียงอันแสนนุ่มนวล และมือที่พยายามจะปลุกผมอย่างนุ่มนวล ณ บริเวณหัวผมของผมเอง
僕はうなされてでもいたか。
จะได้เห็นฝันร้ายอีกไหมนะ
いえ、うなされていませんでしたが。
ไม่ค่ะ ดูเหมือนจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะคะ ฮาจิโรคุ ได้เอามือมา ถูไถบริเวณหน้าของผม เธอได้จับไปรอบๆหน้าผากของผม ก่อนที่จะลงมาที่รอยแก้มของผม
ああ、そうか。泣いていたのか。
อ๋อ นั่นสินะ ผมเผลอร้องไห้สินะ
はい。ですので私、双鉄様がお苦しいのかと。
ค่ะ ก็คงประมาณนั้นแหละค่ะ บางทีก็อาจจะเจ็บปวดอยู่ก็ได้มั้งคะ
苦しくはない。悲しくもない。
ไม่ได้เจ็บปวดหรือร้องไห้เลยหรอกนะ จริงๆแล้วน่ะ
かすか。
คาสกะ
え？
เฮ้
幽霊寺のご住職がおっしゃっていただろう。幽霊の幽はかすかだと。
ก็เป็นผีอย่างที่คุณนักบวชพูดไว้อะ ผีที่เรียกว่าคาสึกะ หรือความคะนึง
ああ、はい。
ค่ะ
そのかすかを僕はおそらく手放したのだ。
ดูเหมือนว่าผมจะหลุดพ้นแล้วล่ะนะ ผมไม่รู้ว่า ผมได้ปลดปล่อยมันออกไปจริงๆหรือยัง หรือว่าผมถูกบังคับกันแน่ ยังก็ตามแต่ มันก็เป็นเหตุผลเดียวกัน ณ ตอนนี้ผมก็ได้ปล่อยวางมันออกจากความทรงจำผมโดยสมบูรณ์แบบแล้ว
手放されてお寂しいのですか？
รู้สึกเศร้าไหมคะที่ได้ปล่อยมันไปนะ
そんな顔をしているか。
และคิดว่าผมเศร้าอยู่ไหมล่ะ
はい。
คะ ผมคิดว่าผมควรจะยอมรับในสิ่งที่เธอพยักหน้าได้แล้วนะ ความรู้สึกนี้มันคือความเศร้า แต่มันก็ สามารถระบายความเศร้าหมองในจิตใจได้แล้ว
寂しくあるが、すぐに満ちる。
จริงๆก็เศร้าแล้วนะ แต่อีกสักแป๊บเดี๋ยวก็ คงจะดีขึ้นเองแหละ ผมได้ออกจากเตียงแล้ว ดึงถือฮาจิโรคุขึ้นมาบนแขนของผม ฮาจิโรคุ ก็ปล่อยให้ผมทำแบบนั้น
かすかでもなく、たくさんでも。お前が僕をきっと満たしてくれるから。
มันไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นการเติมเต็ม และเธอเนี่ยเติมเต็มผมเรียบร้อยแล้วล่ะ
双鉄。
เทสึเทสึคะ ฮาจิโรคุได้ตอบคำถาม ไม่ใช่ด้วยการใช้คำพูด แต่เป็นการจูบ ผมไม่ได้คิดจะทำแบบนี้ในตอนช่วงเช้า ไม่ใช่เพราะว่าเป็นเรื่อง อะไรก็ตามแต่ และความพึงพอใจและรอยจูบอันแสนหอมหวานนั่นก็ได้ละลาย ความคิดของผมไป
それが双鉄様のお望みならば、双鉄様を私はずっと満たします。
ถ้านั่นคือสิ่งที่ท่านปรารถนา ฉันก็อยากจะเติมเต็มสิ่งนั้นให้ค่ะ ท่านโซเทสึ
無論、それが僕の望みだ。
ผมเองก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะ พยักหน้าเล็กน้อย พร้อมกับความสุขที่เต็มเปี่ยม ฮาจิโรคุได้มองมาทางผม ด้วยน้ำตาที่อยู่ในดวงตาของเธอ
いつかおっしゃってくださいましたよね。双鉄様は私に望みを言えと。
ท่านเองก็เคยถามดิฉันมาก่อนนะคะ ว่าฉันต้องการอะไรกันแน่นะคะ
ああ、言った。
ก็ใช่อะนะ ตอนนี้ผมรู้แล้ว สิ่งที่ผมได้ถามสิ่งนั้นไป
お前の望みを僕は叶えてやりたいからな。
ผมให้สิ่งที่เธอต้องการแล้วล่ะนะ
でしたら。
ในเมื่อเป็นแบบนั้นแล้ว เสียงก็เธอเริ่มสั่นด้วยน้ำตา
願わくば、私の機能が停止するその瞬間まで満たしてください。ずっと私を双鉄様で。
ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ ในขณะที่ระบบในร่างกายฉันยังทำงานอยู่ ฉันก็อยากให้ท่านได้เติมเต็มใจของฉันด้วยค่ะ ในฐานะท่านโซเทสึนะคะ
満たそう、必ず。僕の命が続く限りに。
แน่นอน ผมสัญญาตราบใดที่ผมมีชีวิตอยู่เนี่ยแหละ นั่นคือคำสัตย์สาบาน ที่ผมได้พูดออกมาโดยทันที ผมคิดว่ามันคงเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็ต้องการที่จะเป็นแบบนั้น ผมได้พูดคำพูดนั้นออกมาจากใจโดยทันที
誓うのならば、やはり形とすべきだろうな。
ถ้าเกิดพวกเราจะทำการสาบานกัน งั้นเราก็ต้องทำให้มันเป็นรูปมาตรฐานนะ
私はもちろん、やぶさかではございませんが、けれどお仕事が。
ดิฉันก็อยากจะให้เป็นแบบนั้นนะคะ แต่เดี๋ยวเรื่องงานล่ะคะน่ะ
何、仕事前には解決しよう。ポーレットに聞けばわかる話だ。
งั้นเราก็รีบจัดการก่อนที่จะทำงานก็แล้วกัน เดี๋ยวบอกคุณพอลเลตเอาก็ได้
え？
เอ๊ะ ความรู้สึกฮาจิรุคุรู้สึกสงสัย
ポーレット様に何をお聞きになるのでしょうか。
กะจะถามเรื่องนั้นกับคุณท่านพอลเลตจริงๆเหรอคะเนี่ย
僕とお前が夫婦となるための手続きだ。
เกี่ยวกับการทำเอกสารให้กลายเป็นสามีภรรยากันถาวรนะสิ
夫婦って、
สามีภรรยา เดี๋ยวนะ เอ๊ะ
夫と妻との一組だ。結婚をし、家庭を築くという、その夫婦だ。
พวกเราเน่ะเป็นคู่กันแล้วนะ แล้วคู่รักก็ต้องแต่งงานแล้วก็สร้างครอบครัวด้วยกัน นั่นแหละความหมายของสามีและภรรยาแล้วนะ กระพริบตา 2-3 ทีปิ๊บปิ๊บ ตอนนี้แก้มฮาจิโรคุ ก็เริ่มกลายเป็นสีกุหลาบ ปากของเธอ ก็อ้าปากด้วยความตกใจ ก่อนที่จะปิดปากในทันที
はい。はい、喜んで、私で、よろしければ。
ค่ะ ฉันยินดีมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่า ท่านพอใจนักแล้วก็ เธอได้ พยักหน้าอย่างยกใหญ่ดูเหมือน กับว่ากำลังจะเสียยังไงอย่างนั้น แต่สุดท้ายก็หยุดในทันที
どうした、ハジロク。お前でではなく、お前が僕はいいのだが。
แล้วมีปัญหาอะไรล่ะฮาจิโรคุ ก็ ผมเนี่ยคิดอะไรไม่ออกแล้วน่าจะได้อยู่กับเคียงข้างกับเธอนะ
ですが、私、レールロードですよ。
แต่ว่าดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่รถไฟนะคะ
うん、わかってる。法律上の問題だよな。だから、そこを尋ねてみようということさ。
ก็ใช่นะ เพราะยังไงมันก็คงมีปัญหาแน่ๆ ก็เลยอยากจะถามก่อนนะ
あ、はい、それもございますが。
มันก็ประมาณนั้นนะ แต่ว่า
おっと。
อุ้ย แล้วโทรศัพท์ ทำไมต้องมาตอนนี้มา เป็นเวลาที่แย่ชะมัดเลย
ねえ、双鉄様。
ค่ะ ท่านโซเทสึ
うん？
ฮาจิโรคุก็ได้มอบรอยยิ้มเพื่อที่จะสงบใจผม อ่ะ ไม่ต้องรีบอะไรหรอกนะ มันคงสำคัญมากอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มกันใหม่อีกครั้งก็แล้วกัน
こんな朝からどなたが電話をくださったのでしょうね。
ก็คิดอยู่นะคะ ว่าใครโทรมาซะเช้าขนาดนี้
一人しか心当たらんが。
ก็คงมีแค่คนเดียวแล้วนะ ผมพูดแบบนั้นแล้วผมก็ยืนขึ้น มือของฮาจิโรคุ ก็ได้ลากมือลงออกจากผมเล็กน้อย แล้วเธอก็ปล่อยผมไป
はい、もしもし、ミキタです。
สวัสดีค่ะ บามิกิตะค่ะ
そのお一人はどなたです？
และนั่นคือใครกันนะ
ヒナで始まってトで終わる。僕とお前との雇い主だ。
ก็คงเริ่มด้วยคำว่าฮินะและจบคำว่าเตะ พนักงานของผมและเธอไงล่ะ แล้วผมก็คิกคักไปหลังจากที่ตอบไปแบบนั้น ความรู้สึก ก็ได้ถูก ขัดด้วยเสียงโทรศัพท์ก็ได้หายไป
奇遇ですね。私もその方を思い浮かべておりました。
แปลกใจจังเลยนะคะ ฉันคิดว่าฉันก็รู้จักคนคนนั้นมานานด้วยเหมือนกันนะคะ
シフトの変更でもあるのかな。
คงจะเปลี่ยนเวรกันละมั้ง ตอนนี้การ ยกเครื่อง K507 ก็เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เหลือแค่2เที่ยว ในการขับเคลื่อนขบวนรถไฟบาร์บีคิวต่อวันแล้วแหละ ตอนนี้ก็สามารถที่จะปฏิบัติงานได้อย่างมั่นคงกันสักที แต่ว่า
にーにー、起きてる？
พี่จ๋าตื่นยัง เสียงฝีเท้าเบาๆ แล้วก็ได้ยินเสียงฮิบิกิ ได้ ออกเสียงผ่านทางประตูเลื่อน
うん、電話だな。
โทรศัพท์ถึงพี่ใช่ไหม
そう、ポーレットさんから。
ค่ะ จากคุณป้าเลิศละ ว่าแล้วเชียว ฮาจิโรคุยิ้ม แล้วก็รู้สึกแบบเดียวกัน ตอนนี้หัวใจของผมรู้สึก อบอุ่น และเปล่งประกาย และผมก็ได้หยิบ ตัวรับโทรศัพท์ แล้วกำมันอย่างแน่น
もしもし、僕だ。ちょうどよかった。
สวัสดี นี่ผมนะครับ จังหวะดีมากเลย